โอมลักษมีมาตา โอมลักษมีมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกศิษย์ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สมาชิกชาวแฟนเพจอาจารย์ออร่ามหารานี แล้วก็สมาชิกที่ติดตามทางช่อง YouTube Channel ทุกๆท่านเลยนะคะกราบสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ อาจารย์ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆไปเลยนะคะ มาถึงดวงวันเกิดทั้ง7วันค่ะ เดือนพฤศจิกายนนะคะถึงวันที่1ธันวาคม 2563 หลายๆท่านถามทำไมต้องถึงวันที่1คะอาจารย์ เพราะมันเป็นวันหวยออกนะคะ ท่านจะได้เช็คดวงวันที่1ไปด้วยนะคะ ว่าดวงนี้จะได้โชคลาภไหม เพราะว่าในการอัดดวงประจำเดือนนี้อาจารย์จะอัดประมาณวันที่3ที่4นะคะ ดังนั้นมันก็จะช้านะคะ เอาเป็นว่าเรารู้กันนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปกันในเรื่องของดวงการงานและการเงินเลยนะคะ ท่านใดที่เกิดวันอาทิตย์มหารานี01นะคะ ดวงการงานและการเงิน ขอกำลังใจเป็นการกดแชร์ลงกลุ่มและกดหัวใจให้อาจารย์ด้วยค่ะ เราจะมาเริ่มวันอาทิตย์นะคะ ดวงการงานและการเงิน เดือนพฤศจิกายน 2563 นะคะ เขาบอกว่าดวงการงานช่วงนี้เหนื่อยมากๆเลยท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นดวงที่เราต้องสู้และดิ้นรนนะคะ ต้องอดทนมาก การแย่งชิง การสอบแข่งขันนะคะ การทำอะไรก็แล้วแต่ก็แข่งขันตลอดเวลานะคะทำงานเหนื่อยเหนื่อยมากๆเลย แล้วบางคนอาจจะรู้สึกท้อด้วยนะคะ บางคนอาจกำลังเหมือนกับ กำลังจะส่งผลงานกำลังเคร่งเครียดนะ ภาวะความเครียดของวันที่เกิดท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ เห็นไหม ศัตรูก็เยอะทะเลาะกันเรื่องปัญหาจุกๆจิกๆทั้งในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานในครอบครัวอีกนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอาจารย์จะบอกว่าระมัดระวังนะใครที่ทำงานประจำช่วงนี้อาจจะโดนใส่ร้าย ใส่ความโดนติฉินและนินทาได้นะคะ ท่านที่รองานอยู่ช่วงนี้แบบสมัครไว้ก็ไม่ได้ค่ะอาจารย์ มันยังไม่ใช่ดวงที่จะได้นะคะ ดังนั้นเขาบอกว่าให้อดทนและสู้ต่อไปนะคะ เพราะการแข่งขันเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงมาก คนที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะช่วงนี้ก็เหนื่อยนะ การปาดยอดการแข่งขันในเรื่องของการตลาด การแข่งขันในเรื่องของการค้าขาย ลูกน้องและบริวารค่อนข้างที่จะทะเลาะกันนะคะ ไม่ค่อยสามัคคีกัน เขาบอกต้องอาศัยความใจเย็นในการแก้ไขปัญหานะคะพ่อค้าแม่ขายสัปดาห์นี้ไพ่พระพิฆเนศถือว่าประสบความสำเร็จดีได้ยอดฟุกๆนะคะ ช่วงนี้เขาบอกว่าให้เราขอพรองค์พระพิฆเนศนะคะ ท่าน ที่เกิดวันจันทร์วันอาทิตย์นะคะมหารานี01นะคะช่วงนี้เขาบอกว่าให้ปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวสวดมนต์ทำบุญกับผู้มีศีลนะคะแล้วดวงการงานและการเงินจะเริ่มดีการเงินเริ่มนิ่งนะคะท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนนี้นะคะเริ่มนิ่งแล้วนะคะหลังจากที่ เดือนที่ผ่านมารายจ่ายค่อนข้างที่จะเดือนชนเดือนเหนื่อย มากนะคะแต่ก็สามารถผ่านพ้นได้ นะแต่อาจารย์มองว่ามีโอกาสที่จะได้เงินก้อนเงินตกค้างเงินค้างคาเงินมรดกเงินในเรื่องของโชคลาภด้วยมีโอกาสนะอาจารย์ฝากในเรื่องของการปฏิบัติธรรมสวดมนต์ถือศีลและภาวนานะคะแล้วก็อย่าลืมไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศด้วยนะคะก็จะทำให้ดวงท่านที่เกิดวันอาทิตย์เฮงปังร่ำรวยนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะใครเกิดวันจันทร์ พิมพ์มหารานี02นะคะท่านที่เกิดวันจันทร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดแชร์ลงกลุ่มให้อาจารย์ด้วยนะคะดวงการงานและการเงินมหารานี02นะคะเราจะมาเริ่มดวงการงานก่อนเลยนะคะได้เหมือนคนวันจันทร์เลยดวงวันจันทร์วันอาทิตย์คล้ายกันแต่ดวงวันจันทร์เนี่ย จะมีโอกาส ได้สิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นนะใครรองานอยู่จะได้งานใครรอเงินกู้จะได้เงินกู้ ใครรอเงินคนเอามาจ่ายในเรื่องของหนี้สินจะได้ใครรอบรรจุเลื่อนขั้นจะได้ ใครอยากทำธุรกิจอะไรใหม่ๆจะพลัดจะผลู เดือนนี้มีโอกาสที่จะได้ทำ นะคะเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จแต่ท่านที่เกิดวันอาทิตย์เหมือนเป็นเหนื่อยแล้วค่อนข้างที่จะกดดันดังนั้นวันจันทร์ อาจารย์จะบอกว่าท่านที่เกิดวันจันทร์เสริมดวงในเรื่องของการงานเลยทำบุญเกี่ยวกับอาหารการกินทำโรงทานทำข้าวสารนะคะดีมากเลยนะการงานกำลังจะสู่ในระบบที่ดีลงทุนแล้วดีนะคะถือว่าประสบความสำเร็จดี พ่อค้าแม่ขายนะคะพ่อค้าแม่ขายเดือนนี้ก็ถือว่าได้ต่อยอดทำอะไรหลายๆอย่างแต่ก็ยังหมุนเงินอยู่นะคะ ยังหมุนเงินอยู่แต่ก็ได้มาเรื่อยๆจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักขายในสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยนะถือว่าประสบความสำเร็จดีนะคะจะมีโอกาสกู้เงินผ่านสิ่งที่รอจะประสบความสำเร็จ นะคะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จ สิ่งที่เราต้องการปรารถนาเราแบบรออยู่ให้เขาจะ ดีลงานทำงานกับเราไหมเขาจะตกลงไหมตกลงแน่นอนเนี่ยมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากหน้าที่การงานและในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะดวงในเรื่องของการเงินท่านที่เกิดวันจันทร์ตามใจตนเองมากเกินไปนะคะอยากได้นั่นได้นี่ตลอดเวลาดังนั้นจะต้องเบาๆในเรื่องของกิเลสลงนะคะแล้วก็ระมัดระวังผู้หญิง นะคะ ทั้งผิวขาวผิวดำเลยนะคะ จะเอาเรื่องปัญหาเรื่องเงินทองทองมาให้ท่าน และระมัดระวังทะเลาะกับผู้หญิงในเรื่องของเงินทอง การยืมเงินก็ดีหรือการไว้ใจกันเรื่องเงิน แล้วเราเสียความรู้สึก ดังนั้นต้องระมัดระวังนะคะ อย่าลืมไปทำบุญเกี่ยวกับในเรื่องของโรงทานอาหารนะทำบุญบริจาคข้าวสารต่างๆเนี่ยถือว่าดีมากเลยวันจันทร์นะ แล้วขอให้การงานการเงินแล้วดีนะคะ ต่อไปค่ะ ท่านที่เกิดวันอังคาร ใครเกิดวันอังคารพิมพ์มหารานี03แล้วกดแชร์กดหัวใจนะคะ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารมหารานี03ดวงการงานและการเงินนะคะ ดวงการงานใครที่ขายของอยู่บ้านขายออนไลน์ถือว่าโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ใครที่ทะเลาะกันในที่ทำงาน ทะเลาะกับเจ้านาย เจ้านายไม่เห็นใจ เจ้านายไม่เห็นค่าเนี่ยเดี๋ยวเดือนนี้ จะเห็นค่านะคะ แล้วก็เพื่อนที่ในที่ทำงานที่ทะเลาะกับเราเดี๋ยวจะกลับมาคืนดีนะคะ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของการงานจะคลี่คลายด้วยคนอื่นที่เข้ามาช่วยเหลือเราในเรื่องของการงานเขาบอกว่าจะต้องปรึกษาผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างเยอะๆนะคะ จะทำอะไรก็แล้วแต่ การลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องศึกษา หาข้อมูลเขาบอกว่าจะต้องเหมือนเราต้องหาความรู้เยอะๆเหมือนจะขายอะไรสักอย่างหนึ่งจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งต้องหาความรู้ให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะเอาเงินนะคะไปลงทุนนะคะขายของอยู่บ้านก็ต้องถามครอบครัวทีมเวิร์กดี ธุรกิจส่วนตัวก็เหมือนกันถ้าทีมเวิร์กดีองค์กรของคุณผ่านแน่นอนคุณต้องกลับไปดูในเรื่องขององค์กรนะคะถ้าองค์กรไม่ดี คุณก็ไม่มีกำลังใจวันอังคารต้องการกำลังใจมากนะคะวันอังคารเหมือนจะ ด้านนอกเหมือนจะแบบว่าโอ๊ยกระดีกระดาแต่ลึกๆเนี่ยเป็นคนที่ต้องการกำลังใจนะคะองค์กรของท่านก็เช่นเดียวกันดังนั้นวันอังคารนอกจากให้กำลังใจองค์กรแล้วก็ต้องให้กำลังใจตนเองด้วยนะคะคิดบวกเยอะๆนะท่านที่เกิดวันอังคารในเรื่องของการงานใครรองานอยู่มีโอกาสได้งานผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือและอุปถัมภ์ นะคะมีโอกาสได้รถใหม่บ้านใหม่เอกสารสัญญาเงินกู้ต่างๆถือว่าดีนะคะใครที่รองานอยู่ก็มีโอกาสได้พ่อค้าแม่ขายสัปดาห์นี้ เดือนนี้นะคะดวงระดับกลางนะสามารถหมุนได้ นะคะสามารถหมุนได้ใครที่เป็นเซลล์ก็ถือว่าดีนะคะพ่อค้าแม่ขายขายอะไรก็ตาม gift shop ของความสวยงามสุภาพสตรีถือว่าโดดเด่นนะคะเดือนนี้ยังระดับกลางไม่ต้องไปลงทุนเพิ่มนะคะขายอันเก่าระบายออก แล้วอย่าลืมดูในเรื่องของโปรโมชั่นอัดไปเยอะๆเลยนะคะกำไรเล็กน้อยเราอย่ามองข้ามนะท่านที่เกิดวันอังคาร นะคะท่านที่เกิดวันอังคารเขาบอกว่าทำบุญเกี่ยวกับการปล่อยชีวิตสัตว์ นะคะปล่อยนกปล่อยปลา ร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะดวงการงานการเงินจะดีนะคะการเงินท่านที่เกิดวันอังคารจะเสียทรัพย์ไปกับการซื้อของชิ้นใหญ่นะคะบางคนอาจจะเอาเงินไปดาวน์รถบางคนจะเอาเงินไปซ่อมบ้านให้คุณแม่บางคนอาจจะเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์มือถือมันจะเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เราอยากได้นะคะดังนั้นวันอังคารเนี่ยก็ต้องพิจารณาว่าสิ่งที่เราอยากได้นั้นเป็นประโยชน์มากที่สุดแล้วหรือยัง นะคะไม่นั้นเนี่ยเงินแบบกำลังจะเก็บได้ก็เอาไปเสียนะดังนั้นสัปดาห์นี้ก็พยายามเบาๆในเรื่องนี้แต่หากว่าการเงินเดือนนี้อยู่ในระดับกลางนะคะใครที่มีหนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มเบาบางลงนะคะท่านที่เกิดวันอังคารมหารานี03ค่ะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดพุธกลางวันมหารานี04นะคะใครเกิดพุธกลางวัน พิมพ์มหารานี04นะคะแล้วกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะเราจะมาดูในเรื่องของดวงการงานและการเงินนะคะท่านที่เกิดพุธกลางวันนะดวงการงานนะจะได้ทำในสิ่งที่รัก ทำในสิ่งที่รักข้าราชการโดดเด่นนะในการสอบบรรจุโปรเจกต์ใหญ่ผ่าน นะคะพ่อค้าแม่ขายอาจจะวุ่นวายในเรื่องของยอดนะคะการหงุดหงิดใจการกังวลใจไม่สบายใจใครที่ทำงานประจำมีโอกาสนะคะได้เปลี่ยนงานปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะถือว่าเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะพุธกลางวัน องค์กร นะคะองค์กรเขาบอกว่าใครที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะในสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะต้องปรับเปลี่ยนระบบงานหรือปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะแล้วก็อาจารย์จะบอกว่า ระมัดระวังการทะเลาะกันในองค์กรนะเรื่องคำพูดกันไม่เข้าใจกันการแบบคิดเล็กคิดน้อยนะคนที่ทำงานประจำก็เช่นเดียวกันช่วงนี้อาจจะน้อยใจบ่อยน้อยใจเยอะคิดเล็กคิดน้อยแล้วก็เหมือนกับเหนื่อยทำงานคนเดียว นะคะ หาเงินคนเดียวนะน้อยใจชีวิตบางครั้งแบบรู้สึกเหมือนจะไบโพล่านะความท่านที่เกิดพุธกลางวันในเดือนนี้นะบางวันก็ดีบางวันก็อารมณ์ไม่ดีเป็นหงุดหงิดหงิดนะคะดังนั้นเนี่ย พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ บางคนอาจจะแบบนอนน้อยนะคะแต่นอน นะพุธกลางวัน ในเรื่องของการเงินมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่โชคลาภก็ดีนะคะหรือเงินเกี่ยวข้องกับในเรื่องของมรดกทรัพย์สิน เงินในเรื่องของการงานนะคะถือว่าดีมากๆเลยแต่อาจจะฟุ่มเฟือยไปกับซื้อของในสิ่งที่เราชอบท่านที่เกิดพุธกลางวันนะซื้อเสื้อผ้าซื้อของสวยงามนะซื้อของที่ดูแลตัวเองนะท่านพุธกลางวันนะจะหมดไปกับตรงนี้แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการซ่อมรถซ่อมราใครมีรถมีลาต่อประกันนะคะต่อภาษี เอาเงินไปแต่งรถนะคะเอาเงินไปซ่อมรถอันนี้มันจะหมดไปกับ ยวดยานพาหนะนะคะท่านที่เกิดพุธกลางวันท่านที่เกิดพุธกลางวันใครรองานมีโอกาสได้งานนะคะ พุธกลางวันเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแต่ว่าอาจจะเจอปัญหาจุกๆจิกๆบ้างก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาในการทำงานต้องมีปัญหาบ้างนะคะเราปล่อยผ่านใช้สติในการแก้ไขปัญหานะคะดวงเดือนนี้ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวท่านที่เกิดพุธกลางวันนะคะพุธกลางวันในเดือนนี้อย่าลืมนะคะไปทำบุญถวายผ้าไตรผ้าอาบน้ำฝนนะคะไปถวายจีวรพระ นะทำบุญเกี่ยวกับผ้า นุ่งห่ม ทำบุญเสื้อผ้าให้กับคนยากไร้อันนี้จะถือว่าดีมากเป็นการเสริมดวงเรื่องการงานและการเงินนะคะ ท่านที่เกิดพุธกลางวันมหารานี04ค่ะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดพุธกลางคืน มหารานี05นะคะท่านที่เกิดพุธกลางคืนมหารานี05อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จันด้วยนะคะกด Subscribe ด้วยเรามาดูเรื่องของดวงการงานนะคะท่านที่เกิดพุธกลางคืนนะคะอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานเบื่อหน่ายไม่อยากทำงานนะแบบเหนื่อยนะสองจิตสองใจ อยากได้นั่นได้นี่อยากทำนั่นทำนี่นะพุธกลางคืนนะสองจิตสองใจนะคะอยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนดีหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจในตนเองมันมีเรื่องราววุ่นวายในองค์กรด้วยนะคะใครที่ทำงานประจำนะคะเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งเรื่องแบบต้องแก้ไขปัญหา ใครที่ทำงานเป็นเซลล์ก็วิ่งอยู่ตลอดเวลาไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะคะก็ถือว่าดีช่วงนี้อ้อนเพื่อนในที่ทำงานผูกมิตรเยอะๆอย่าไปสร้างศัตรูอ้อนเจ้านายนะใครอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอ้อนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลืออยากได้งานไปสมัครงานต้องพยายามเขาเรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะแบบยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วจะมีโอกาสได้งานนะคะเขาบอกอ้อนเยอะๆแล้วจะมีโอกาสได้ในสิ่งที่เราปรารถนานะคะเหมือนเราอยากได้ของอะไรก็ตามเนี่ยต้องพยายามพูดดีๆพูดเพราะๆเดือนนี้พูดกลางคืนให้พูดเพราะๆเพราะว่าทรัพย์ นะคะจะได้มาจากปาก ปากพูดเสียก็จะไม่ได้นะคะดังนั้นเนี่ยจะพูดอะไรต้องมีสติพ่อค้าแม่ขายก็เช่นเดียวกันอ้อนลูกค้าเยอะๆนะคะใช้ปากให้เป็นประโยชน์นะคะการขายโปรโมชั่นหรือพูดเพราะๆอวยลูกค้าไปจะมีโอกาสได้แน่นอนนะคะใครที่มีกิจการเป็นของตนเองช่วงนี้อาจจะเหนื่อยนะคะอาจจะหมุนแบบหมุนมากๆเลยนะคะไม่ค่อยได้อยู่ออฟฟิศเลยทีเดียวนะคะไปติดต่อเจรจาก็ถือว่าประสบความสำเร็จใช้ความอ่อนน้อมใช้ปากเราในการเจรจาติดต่อสื่อสารแล้วจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน การเงินอย่าใจอ่อนไปกับคนมาขอยืมเงินการเงินอย่าใจอ่อนไปกับในเรื่องของพนักงานมาพูดโปรโมชั่นต่างๆนานาทำให้เราแบบอยากซื้อ นะคะแล้วก็อย่าไปช็อปออนไลน์เยอะนะคะพุธกลางคืนช็อปออนไลน์เยอะมากนะคะและก็ระมัดระวังคนในครอบครัวป่วยเราจะต้องเอาเงินเนี่ยไปรักษา นะคะหรือคุณแม่คุณพ่ออาจจะโทรมายืมเงินรบกวนเรื่องของการเงินเรานะคะดังนั้นพุธกลางเงินแต่ถามว่าการเงินดวงนี้พุธกลางคืนเป็นอย่างไรก็อยู่ในระดับดีนะคะก็ถือว่าไม่ขาดมือนะพุธกลางคืนให้ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาอย่าลืมสวดพระคาถาเงินล้านด้วยนะคะขอพรองค์พญานาค ปฏิบัติธรรมให้องค์พญานาคแล้วตั้งสัจจะขอให้ได้เงินตามที่ต้องการขอให้ได้งานตามที่เราตั้งเป้าแล้วจะประสบความสำเร็จในเดือนพฤศจิกายน 2563 แน่นอนค่ะพุธกลางคืนมหารานี05ค่ะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีมหารานี06ใครเกิดวันพฤหัสบดีพิมพ์ มหารานี06นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะกดแชร์แบ่งปันหน้าเฟซตนเองแชร์ในกลุ่มในเรื่องของดูดวงด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลย วันพฤหัสบดีมหารานี06ดวงการงานและการเงิน นะคะท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีดวงการงานจะมีการลงทุนกันเกิดขึ้นนะคะ ใครที่ อยากทำธุรกิจเป็นของตัวเองเดือนนี้จะได้ทำแน่นอนนารีอุปถัมภ์ด้วย นะคะดวงนารีอุปถัมภ์นะ การลงทุนทำอะไรหลายๆอย่างการตกลงการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะคะการแต่ว่าวันพฤหัสบดีใช้เงิน ค่อนข้างที่จะต้องใช้ทุนในการลงทุนนะคะ แล้วการเงินท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีได้มากใช้มากเข้าซ้ายออกขวาและจ่ายจุกๆจิกๆเยอะมาก ในเรื่องของ การงานท่านที่ทำงานประจำ นะคะเจ้านายจะเมตตามากขึ้นนะคะจะได้รับมอบหมายให้ทำงานโปรเจกต์ใหญ่ นะคะจะได้รับมอบหมายในสิ่งที่ท้าทายเป็นการแบบเหมือนท้าทายอะไรใหม่ๆนะคะ ท่านที่มีธุรกิจส่วนตัวด้วยได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะได้ร่วมหุ้นร่วมทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ย การเปลี่ยนแปลงมันทำให้เราพัฒนาและโชว์ฝีมือและศักยภาพก็ถือว่าดีนะไม่ต้องไปกังวลนะอุ้ยเราเริ่มธุรกิจใหม่มันจะดีไหมคะอาจารย์แบบกังวลมากเลยนะคะจะเปลี่ยนงานดีไหมเปลี่ยนเลยดีช่วงนี้เปลี่ยนแล้วดีนะคะ ข้าราชการหรือทำงานอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนตำแหน่งไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วย นะคะพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ขายอาหารการกิน ขายของที่เกี่ยวข้องกับเด็กนะอาหารขนมหรือทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเด็กถือว่าดีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพก็ถือว่าดีนะคะช่วงนี้ในเรื่องของการเงินท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะจะมีคนมาแบบฉอเลาะนะพูดจาหว่านล้อมให้เราลงทุนแล้วก็เหมือนเราจะเสียเงินเปล่านะคะจะลงทุนอะไรช่วงนี้มันก็เป็นดาบสองคม อาจจะเปิดช่องให้คนเข้ามาโกงเราได้ง่ายมาหลอกเราได้ง่ายนะคะแล้วก็ ให้ระมัดระวังนะทะเลาะกันหรือเราเสียเพราะเราหูเบามีคนมาปั่นมาพูด ในที่ทำงานก็ดีในการค้าขายก็ดีในครอบครัวก็ดีนะปากคนมันทำให้เราเสียนะคะอย่าเพิ่งไปเชื่อนะการทำอะไรก็แล้วแต่อาจารย์เตือนท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี การเงินจะเสียทรัพย์ไปกับบุตรและบริวารนะคะใครมีบุตรและบริวารช่วงนี้ลูกป่วยลูกค่าเทอมลูกนะคะ ใครไม่มีลูกก็รอดตัวไปถือว่าดีก็เริ่มค่อนข้างที่จะเก็บเงินได้แต่อย่าไปใจอ่อนนะบางทีเพื่อนมาอุ้ยขอยืมเงินหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้คืนสรุปไม่คืนค่ะเราก็จะเสียความรู้สึกนะเพราะคำพูดคนนะช่วงนี้คำพูดใครมาพูดทำให้เราไม่สบายใจส่งพลังลบเราต้องแยกเลยไม่ต้องไปสนใจนะคะตั้งใจทำงานเก็บเงินนะคะ วิธีการเสริมดวงของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีเขาบอกว่าช่วงนี้จะต้องไหว้ขอพรพระฤาษีหน่อยนะคะทำบุญน้ำดื่มถือว่าดีมากทำบุญค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์นะแล้วขอให้ดวงการงานการเงินดีนะคะเดือนพฤศจิกายน 2563 ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีมหารานี06นะคะต่อไปค่ะท่านที่เกิดวันศุกร์ ใครเกิดวันศุกร์พิมพ์มหารานี07ให้อาจารย์ด้วยนะคะดวงการงานและการเงินนะคะท่านที่เกิดวันศุกร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยวันพฤหัสบดี กับวันศุกร์เหมือนกันเลยนะคะไพ่ใบแรกการลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆแต่วันศุกร์จะเหนื่อยกว่านะคะมีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะมาก ปัญหาเยอะนะคะทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเรื่องเพื่อนปัญหาจุกจุกจิกจิกนะคะน่าเบื่อนะวันศุกร์ นะเขาบอกว่านิ่งเท่านั้นนะคะใช้สติอย่าไปโต้ตอบมีศัตรูหรือปัญหาใดๆเนี่ยแก้ไขด้วยสติห้ามแก้ไขด้วยอารมณ์นะคะ วันศุกร์ ห้ามแก้ไขด้วยอารมณ์แล้วจะปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายได้นะคะเพศตรงข้ามจะเอาโชคลาภและงานดีๆมาให้ นะคะการทำอะไรก็แล้วแต่ วันศุกร์มักเจอปัญหาอะไรก็ตามมาขัดแข้งขัดขาดังนั้นวิธีการทำบุญเวลากรวดน้ำเนี่ย อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ขอขมากรรมนะคะ แบบขอให้ท่านมีส่วนในบุญของข้าพเจ้าท่านที่มีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านที่มีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปขอให้ ข้าพเจ้าทำธุรกิจอะไรให้เราบอกไป ให้ประสบความสำเร็จอย่ามีอุปสรรค ต่างๆมาขัดแข้งขัดขานะคะเหมือนจะได้ก็ไม่ได้ เหมือนจะเขาจะเรียกให้ไปทำงานก็ไม่ได้เหมือนจะสอบบรรจุเหมือนจะได้มันก็ไม่ได้อะท่านที่เกิดวันศุกร์นะพ่อค้าแม่ขายก็เช่นเดียวกันเหมือนจะขายของได้เหมือนจะซื้ออยู่ดีลูกค้าก็ปฏิเสธ นะออนไลน์ทักมาเหมือนจะโอนก็ไม่โอน นะคะจะเป็นแบบนี้ตลอด นะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เหมือนกันโปรเจกต์ใหญ่เหมือนจะผ่านมันก็ไม่ผ่าน นะคะปัญหาจุกจิก นะปัญหาเยอะบอกเลยนะทำงานประจำกับเพื่อนก็มาวุ่นวายนะคะมีเรื่อง นะอยู่ดีๆแบบ อยู่ดีก็อยู่ดีๆมันปัญหาค่ะดังนั้นเนี่ยพยายามทำบุญแล้วกรวดน้ำนะเยอะๆด้วยพ่อค้าแม่ขายก็เช่นเดียวกันนะคะใครที่รองานอยู่ช่วงนี้ เหมือนที่อาจารย์บอกมันชั่วตลอดนะคะให้อดทนรอเนาะหลังจากนี้2อาทิตย์ถ้าที่เกิดวันศุกร์ถึงจะเริ่มดีขึ้นการเงินช่วงนี้นิ่งๆนะคะพยายามอย่าไปซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นเพราะว่าการเงินท่านที่เกิดวันศุกร์ยังอยู่ในขั้นอันตรายอยู่ยังหมุนเงินอยู่นะคะยังชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่นะคะดังนั้นของใช้จุกจิกหรืออะไรก็ตามที่ไม่จำเป็นต้องงดเลยนะคะแต่มีโอกาสได้เงินจากคำพูดนะเพศตรงข้าม จะเอาโชคลาภมาให้งานบริการงานกลางคืนถือว่าดีมากเลยนะคะ ใช้คำพูดเยอะๆนะคะใช้เขาเรียกว่าใช้เกี่ยวกับ ความ เป็นเสน่ห์อยู่ในตัวให้เกิดประโยชน์จะมีสายเปย์มาหามีผู้อุปถัมภ์นะคะจะได้เงิน จากเพศตรงข้ามนะคะถือว่าดีอยู่นะคะแต่ก็อาจารย์จะบอกว่าวันศุกร์เนี่ย พยายามนั่งสมาธิสวดมนต์เนาะ แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรทำบุญสังฆทานตามกำลังศรัทธานะเอาที่เราสบายใจแล้วเดือนนี้ทุกอย่าง จากร้ายจะกลายเป็นดีนะคะท่านที่เกิดวันศุกร์มหารานี07ค่ะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดวันเสาร์ ใครเกิดวันเสาร์พิมพ์มหารานี08กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์ ท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะดวงการงานและการเงินนะคะดวงการงานช่วงนี้นะคะทำอะไรก็ผิดในสายตาเจ้านายนะใครที่ทำงานประจำ นะคะทำอะไรก็ผิดในสายตาแฟน <laughs> ทำอะไรก็ผิดในสายตาหุ้นส่วนทำอะไรก็ผิดนะช่วงนี้โดนจับผิดนะ จะบอกเลยแล้วก็เหมือนจับว่า โดนใส่ร้ายนะโดนบูลลี่นะอาจจะไม่จริงแล้วเขาก็ไปพูดโดนบัฟนะคะโดนเหมือนกับโดน discredit อย่าไปทำธุรกิจกับคนนี้อย่าไปซื้อของกับคนนี้เลยอย่าให้คนนี้ทำงานเลยนะคะโดนบูลลี่นะเป็นช่วงที่เราชดใช้วิบากกรรมนะคะก็ถือว่าเราเคยไปว่าคนมา เราก็เลยโดนนินทาคืนโดนบูลลี่คืนนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์เนี่ยพยายามจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งขอขมากรรมบ่อยๆนะตอนกลางวันหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะขอขมากรรมนะ16 ชั้นฟ้า15 ชั้นดินนะคะขอขมากรรมบ่อยๆขอเรื่องของการเปิดดวง นะพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้แบบเครียดหมุนเงินนะคะอยู่ในช่วงของเหมือนแบบโอ้จะขายต่อดีไม่ขายต่อดีนะคะท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ อาจารย์จะบอกว่าช่วงนี้องค์กรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะกำไรอาจจะได้น้อยนะคะกำลังคิดอยู่ว่าจะไปต่อไหมนะคะให้ท่านอดทนนะคะภายใน 1-2 สัปดาห์นี้ท่านที่เกิดวันเสาร์เนี่ยทุกอย่างมันจะเริ่มดีนะแล้วอาจารย์จะบอกว่าใครที่รองานอยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้สูงแต่เหนื่อยงานที่เราไม่ถนัดเลยอะเป็นงานที่แบบแตกต่างจากเดิมมากใครที่จะลงทุนทำธุรกิจตอนนี้ให้ชะลอไว้ก่อนมีโอกาสที่จะแบบลงทุนไปแล้วเสียเปล่าลงทุนไปแล้วไม่ได้เงิน นะคะใครจะออกบ้านออกรถให้ชะลอไว้ก่อนนะคะเดือนธันวาคมมกราคมเนี่ยถ้าที่เกิดวันเสาร์ค่อยออกนะหยุดอย่าพึ่งนะคะให้พอใจในสิ่งที่ตนเองมีแล้วเดือนนี้จะผ่านพ้นไปได้ทั้งในเรื่องของการเงินด้วยพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ใจเย็นนะคะพยายามหาช่องทางขยายยอดขายอย่า เหมือนกับว่าอย่าขายแค่ช่องทางเดียวต้องให้ลูกหลานทำให้ใครที่ไม่เก่งอินเทอร์เน็ตขายออนไลน์หรือทำอะไรก็แล้วแต่นะคะหาแบบสิ่งที่จะต้องมากระตุ้นยอดขายเรา ธุรกิจในเรื่องขององค์กรธุรกิจส่วนตัวด้วยนะคะโปรโมชั่นมากระตุ้นยอดขายการแถมนั่นการจับนั่นนู่นนี่มาใส่หรือการโทรไปคุยกับลูกค้าการเพิ่มยอดการต่อยอด เพิ่มไป นะคะแล้วเดือนนี้จะผ่านพ้นนะคะดวงการเงินจะหมดไปกับในเรื่องของการเสียทรัพย์ทีวีเสียตู้เย็นเสียโทรศัพท์เสียแอร์เสียพัดลมเสียเหมือนกับของใช้ในบ้านเสียแล้วก็บ้านใครที่มีบ้านนะคะบ้านพังซ่อมบ้านแล้วก็มีการย้ายบ้านย้ายหอที่พักอาศัยเงินมันอาจจะเสียไปกับขนของย้ายของไปมัดจำห้องประมาณนี้นะคะท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะถ้าท่านที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสได้ที่ดินอสังหาริมทรัพย์เป็นของตนเองด้วยนะใครอยากซื้อที่ดินอยากซื้อบ้านมีโอกาสที่จะได้นะได้แบบงงๆด้วยนะคะ ดังนั้นเขาบอกว่าท่านที่เกิดวันเสาร์ขอพรองค์พญาครุฑไหว้ศาลหลักเมืองที่เราอยู่นะคะแล้วเดือนนี้จะเป็นดวงที่เฮงปังร่ำรวยของท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะมหารานี08 จบไปแล้วนะคะ ดวงการงานและการเงินของท่านที่เกิดทั้ง7วันกับอาจารย์ออร่ามหารานีนะคะ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ ดวงการงานและการเงินคนเกิดทั้ง7วันเดือนธันวาคม 2563 ส่งท้ายปีนะจะเฮงจะปังเรามาติดตามกันวันนี้อาจารย์ขอให้ทุกท่านเฮงปังร่ำรวยกันทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ